สวัสดีค่ะอาจารย์ตอนนี้หนูอกหัก panic สุดสะพรึง <laughs> ขนาดนั้นเลย อกหักทั้งๆที่เรายังรักกันอยู่ ทำไมอ่ะเราไปปล่อยให้ความฟุ้งซ่านมันมากัดกินเรา คนประเภทนี้เป็นคนประเภทที่รักตัวเองไม่เป็นนะ ยอมรับนะอันนี้ไม่ใช่การตำหนิ อันนี้ไม่ใช่การตำหนิไม่ใช่การต่อว่าแต่เป็นการบอกให้เราเห็นสภาวะของเรา ว่าปัญหาที่แท้จริงมันเกิดขึ้นจากการที่เรารักตัวเองไม่เป็นนะ เวลาเรารักตัวเองไม่เป็นเนี่ยเวลาเรามีความสัมพันธ์นะใครก็ตามบนโลกนี้ที่รักตัวเองไม่เป็นเวลามีความรักเนี่ย เราจะกลัวว่าไอ้คนคนเนี้ยที่เข้ามาในชีวิตเราจะหายไป มันจะเป็นการมีความรักเพื่อร้องขอ เราจะอยากได้การดูแลการ take care การเอาใจใส่เพื่อให้ก่อให้เกิดความสุข เพราะเรารักตัวเองไม่เป็นเราไม่สามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองเราต้องรอให้เขามาทำให้เมื่อเขามาทำให้เราก็จะกลัว เราจะกลัวว่าความสุขที่เขาทำให้เราเขาจะไปทำให้คนอื่น เขาจะหายไปถ้าเขาหายไปเราจะสูญเสียความสุขเหล่านี้เราก็เลยกลายเป็นคนแพนิค หวาดระแวงขี้หึงขี้หวง เขาจะคุยกลัวเขาจะจากไปกลัวเขาจะคุยกับคนอื่นกลัวเขาจะนู่นจะนี่จะนั่น กลายเป็นส่งผลกระทบให้คนที่อยู่กับเราไม่มีความสุข คนที่รักตัวเองไม่เป็นจะมีความสัมพันธ์แล้วมันจะก่อให้เกิดการร้องขอ อยากให้เขามารักเราอยากให้เขามาดูแลเราอยากให้เขามาใส่ใจเรา เพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ตรงนี้ถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้กลับมารักตัวเองให้เป็นเนี่ย ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป